อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อยู่ทางประเทศลาวตอนเหนือ ภายหลังเมื่อรวมลาวเป็นหนึ่งแล้ว ก็ยังเป็นเมืองหลวงของลาว จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง หลังเจ้ากิจราชกับเจ้าองค์นกมาชิงเอาเมืองหลวงพระบางได้ ก็ประกาศขึ้นครองราชสมบัติของนครหลวงพระบาง ในระหว่าง พ.ศ. 2250 ถึง พ.ศ. 2269 เจ้ากิ่งกิจราชขึ้นครองราชย์ ต่อมาเจ้าอินทโสมอนุชาเป็นกบฏ หนีไปอยู่สิบสองปันนา พระเจ้ากิ่งกิจราชอยู่ในราชสมบัติจนถึงปี พ.ศ. 2269 เป็นรัชสมัยเดียวกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่สอง หรือพระเจ้าองค์ชัยเว้ ครองนครเวียงจันทน์ พระเจ้าสร้อยศรีสมุทรครองนครจำปาสัก พระเจ้ากิ่งกิจราชมีพระโอรสพระนามว่าเจ้าแท่นขาว เจ้าแท่นคำ ครั้นในรัชสมัยเจ้าโชติกะ กองทัพยวนได้ยกทัพมาจากทางทิศตะวันออก บุกเข้ายึดเมืองพวน และเข้าประชิดแดนหลวงพระบาง ในเวลาที่เจ้าอินทโสมสวรรคต เสนาอำมาตย์จึงได้นำบรรดาพระโอรสของเจ้าอินทโสมเสี่ยงทายให้เป็นแม่ทัพ ไปตีพวกยวนแตกพ่ายกลับไป จึงอัญเชิญขึ้นเสวยราชสมบัติแทนได้ 8 เดือน บรรดาพระประยูรญาติจึงไม่พอพระทัย จึงยอมสละราชสมบัติให้แก่เจ้าโชติกะปีนั้นเอง ต่อมาทัพพม่ายกทัพใหญ่มารุกรานหลวงพระบาง เจ้าโชติกะเสด็จหนีออกไปจากนคร ปล่อยให้เจ้าสุริยวงศ์รักษาเมืองแทน พม่าตีเมืองหลวงพระบางได้ จับตัวเจ้าอินทวงศ์และกวาดต้อนผู้คนไปยังพม่า ต่อมาเจ้าอินทวงศ์หนีกลับพม่า มาซ่องสุมอยู่ในเขตเมืองแถง แล้วยกทัพมายึดหลวงพระบางไว้ เจ้าโชติกะหนีไปตั้งค่ายอยู่นอกเมือง เตรียมจะยกทัพมาสู้รบ เจ้าหญิงศรีคำกอง ซึ่งเป็นพระขนิษฐาของเจ้าโชติกะ เกลี้ยกล่อมมิให้ทั้งสองฝ่ายรบราฆ่ากันเอง จึงมอบราชสมบัติแก่เจ้าสุริยวงศา ในปี พ.ศ. 2314 หลวงพระบางมีเรื่องขัดแย้งกับนครเวียงจันทน์ในสมัยเจ้าสุริยวงศา จนล่วงมาถึงสมัยเจ้าอุ่นคำ หลวงพระบางและเวียงจันทน์ไม่ปกติสุขด้วยชาวฮ่อ หนีจากยูนานประเทศจีน เหตุการณ์สงบลงเนื่องจากทางฝ่ายยวนได้ตีขนาบมาอีกด้านหนึ่ง จนมาถึงสมัยพระเจ้าสักกรินฤทธิ์ เพราะอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ไทยต้องทำสงครามกับฝรั่งเศสนั้นเอง จึงส่งผลให้ไทยต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งมีเมืองหลวงพระบางอยู่ด้วยนั้น ให้ตกไปเป็นของฝรั่งเศสแทน เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2436